ต่อไปขอเรียนเชิญท่านอังคณา นีละไพจิตรอภิปรายครับเชิญครับ
ขอบพระคุณค่ะท่านประธานอังคณา นีละไพจิตรค่ะท่านประธานคะดิฉันมีข้อสังเกตนะคะต่อพระราชบัญญัติฉบับนี้ 2-3 ประการนะคะท่านประธานคะในเรื่องของการปรับปรุงพระราชบัญญัติฉบับนี้ท่านประธานคงทราบนะคะว่าเรื่องของค่าตอบแทนผู้เสียหายหรือจำเลยในคดีอาญาเนี่ยก็เป็นเรื่องที่พูดกันมานานมากนะคะเนื่องจากปัญหาของกระบวนการยุติธรรมโดยเฉพาะในชั้นสืบสวนสอบสวนและจับกุมนะคะซึ่งหลายครั้งเนี่ยพนักงานสอบสวนจับกุมผู้ต้องสงสัยโดยขาดพยานหลักฐานที่ชัดเจนนะคะบางคดีพนักงานสอบสวนส่งสำนวนให้อัยการ ในเวลาที่กระชั้นชิดคือใกล้ที่จะครบกำหนดฝากขังนะคะจนอัยการเองก็ไม่ได้มีเวลาที่จะมาตรวจสอบพยานหลักฐานนะคะที่ชาวบ้านเขาเรียกว่าฟ้องไปก่อนนะคะ ท่านประธานคะนอกจากนั้นเนี่ยถ้าหากว่าอัยการเนี่ยไม่มีเวลาในการที่จะตรวจสอบสำนวนเนี่ยนะคะ บางครั้งอัยการจะไม่สามารถใช้ดุลพินิจในการที่จะสั่งไม่ฟ้องได้เลยหากพยานหลักฐานไม่ครบถ้วนนะคะแต่ว่าการที่ส่งฟ้องไปก่อนเนี่ยมันก็จะทำให้ผู้ที่เป็น ผู้ต้องหาหรือจำเลยเนี่ยนะคะถูกกระทบสิทธิ์อย่างมากนะคะนอกจากนั้นนะคะท่านประธานคะยังมีหลายกรณีนะคะที่มีพนักงานสอบสวนเองนะคะที่ทำสำนวนคดีในลักษณะที่เรียกว่า preventive detention นะคะก็คือเมื่อครบกำหนดฝากขังนะคะหรือผู้ต้องหาในการฝากขังผู้ต้องหา จำเลยแล้วเนี่ยในคดีหนึ่งสิ้นสุดเนี่ยพนักงานสอบสวนก็อาจจะขออายัดตัวผู้ต้องหาคนนั้นซ้ำในอีกคดีหนึ่งแทนที่จะฟ้องไปทีเดียวนะคะกลับมาฟ้องทีละคดีพอพ้นจากคดีนี้ก็มาอายัดซ้ำต่อซึ่งเรื่องเหล่านี้ค่ะแต่ละปีเนี่ยมีผู้ร้องเรียนไปยัง คณะกรรมการผู้ตรวจเงินแผ่นดินกับคณะกรรมการสิทธิมนุษยชนแห่งชาติเป็นจำนวนมากนะคะโดยเฉพาะอย่างยิ่งเนี่ยในการ ควบคุมตัวบุคคลในลักษณะนี้ค่ะหลายคนนะคะไม่ได้รับสิทธิในการปล่อยตัวชั่วคราวนะคะแล้วก็ทำให้ถูกควบคุมตัวเป็นระยะเวลานานนะคะสูญเสียอิสรภาพและครอบครัวต้องเดือดร้อนด้วย อย่างไรก็ดีนะคะท่านประธานคะถึงแม้ว่าเรามีกฎหมายที่ให้มีการทดแทนความเสียหายนะคะจากการต้องโทษเมื่อศาลยกฟ้องและการได้รับ แต่การได้รับค่าทดแทนเนี่ยก็จะต้องผ่านการพิจารณาของคณะกรรมการตามพระราชบัญญัติค่าทดแทนและค่าใช้จ่ายแก่จำเลยในคดีอาญา ซึ่งคณะกรรมการส่วนมากเนี่ยก็เป็นผู้แทนนะคะของหน่วยงานในกระบวนการยุติธรรม รวมถึงสำนักงานตำรวจแห่งชาติด้วยนะคะนอกจากนั้นก็จะมีผู้ทรงคุณวุฒิที่รัฐมนตรีแต่งตั้งมาอีก5คนนะคะซึ่งเป็นผู้เชี่ยวชาญด้านสังคมสงเคราะห์ด้านคุ้มครองสิทธิเสรีภาพแต่ก็มีจำนวนน้อยค่ะทำให้ที่ผ่านมาเนี่ยการพิจารณาของคณะกรรมการเนี่ยค่อนข้างเข้มงวดนะคะ และยึดหลักว่าศาลไม่ได้มีคำพิพากษาว่าจำเลยเป็นผู้บริสุทธิ์นะคะแต่ศาลจะพิพากษาโดยเขียนว่ายกประโยชน์แห่งความสงสัยให้จำเลยจึงมีมติไม่จ่ายค่าทดแทนค่ะท่านประธานคะในประสบการณ์ของดิฉันเองในการอ่านคำพิพากษาจำนวนไม่น้อยนะคะดิฉันไม่เคยเห็นศาลในคดีไหนที่จะพิพากษาว่าจำเลยคือผู้บริสุทธิ์นะคะส่วนมากแล้วก็จะเป็นการยกฟ้องด้วยเหตุแห่ง การยกประโยชน์แห่งความสงสัยนะคะ ซึ่งกรณีนี้ค่ะถ้าหากว่าเรา พิจารณาดูนะคะหลายกรณีนะคะที่ผู้ต้องหาหรือจำเลยที่ถูกยกฟ้องเนี่ย ก็อาจจะไม่ใช่ผู้บริสุทธิ์เสมอไปแต่เนื่องจากพนักงานสอบสวนเองไม่มีหลักฐานที่ชัดเจนนะคะจึงทำให้ คนเหล่านี้ไม่ต้องรับโทษนะคะ ดิฉัน ในเรื่องเกี่ยวกับการพิจารณาของคณะกรรมการเนี่ยค่ะซึ่งฉันเห็นว่ามีปัญหามากแต่น่าเสียดายนะคะที่ในการปรับปรุงพระราชบัญญัติฉบับนี้นะคะเราไม่ได้พูดถึงการปรับปรุงนะคะโครงสร้างของคณะกรรมการเลยนะคะ เพราะว่าที่ผ่านมาค่ะแม้แต่จำเลยในคดีอาญานะคะที่ถูกฟ้องคดีสแลปหรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ยการจะเข้าถึงกองทุนยุติธรรมก็ยากมากนะคะเนื่องจากคณะกรรมการเนี่ยมองว่าเป็นผู้กระทำผิดตั้งแต่ต้นนะคะและที่ถ้าหากว่าลองไปดูสถิตินะคะ ของกรรมการสิทธิมนุษยชนแห่งชาติเนี่ยได้รวบรวมไว้เนี่ยกรรมการอนุมัติค่าใช้จ่ายของ จำเลยในคดีอาญาในการสู้คดีนะคะ ประมาณ 50% ของที่มีผู้ร้องขอเท่านั้นเอง ท่านประธานคงทราบนะคะว่ามีภาษิตกฎหมายฉบับหนึ่งนะคะอยู่บทหนึ่งนะคะที่พูดว่า ปล่อยคนผิด10คนดีกว่าเอาคนบริสุทธิ์คนเดียวมาลงโทษซึ่ง หลักการนี้ค่ะเป็นหลักการที่ศาลยุติธรรมทั่วโลกยึดถือและก็นำมาใช้ในการพิจารณาพิพากษาอรรถคดีนะคะในประเทศอังกฤษนะคะที่ใช้ระบบไต่สวนนะคะผู้พิพากษาเนี่ยนะคะกว่าจะสรุปข้อเท็จจริงนะคะต้องอธิบายให้ลูกขุนฟังถึงความสำคัญของการชั่งน้ำหนักพยานโดยที่ผู้กล่าวหาและพยานเนี่ยต้องทำให้ลูกขุนเนี่ยค่ะเชื่อโดยปราศจากข้อสงสัยเลยนะคะว่าจำเลยทำผิดจริงนะคะศาลจึงจะวินิจฉัยว่าจำเลยกระทำผิดนะคะก็สอดคล้องกับปวิอาญานะคะของไทยมาตรา 227 นะคะ ซึ่งก็เป็นหลักการสำคัญที่ทำให้ศาลต้องพิสูจน์นะคะจนสิ้นสงสัยว่ามีการกระทำผิดจริงและจำเลยเป็นผู้กระทำผิดถ้ามีข้อสงสัยนะคะศาลจะยกประโยชน์แห่งความสงสัยให้จำเลยนะคะซึ่งก็ถือว่าเป็นการคุ้มครองสิทธิของจำเลย ในการได้รับการสันนิษฐานว่าบริสุทธิ์นะคะท่านประธานคะ เนื่องจากหลักกฎหมายของประเทศไทยเป็นระบบกล่าวหาดังนั้นเนี่ยจึงเป็นภาระของโจทก์ในการต้องพิสูจน์ให้สิ้นข้อสงสัยซึ่งเป็นเรื่องยากมากเลยนะคะโดยเฉพาะถ้าหากพนักงานสอบสวนไม่มีความเชี่ยวชาญไม่มีหลักฐานทางนิติวิทยาศาสตร์หรือว่าทำคดีแบบทำไปนะคะ มันจะยากมากเลยนะคะที่จะทำให้ศาลเนี่ยเชื่อนะคะว่าจำเลยเป็นผู้กระทำผิดและตัดสินลงโทษผู้กระทำผิดนะคะในขณะที่หลายประเทศใช้ระบบไต่สวนนะคะซึ่งภาระในการพิสูจน์เป็นของผู้กล่าวหาหรือจำเลยซึ่งตรงนี้จะทำให้การพิสูจน์เนี่ยนะคะจะแบ่งเบาภาระของผู้เสียหายของโจทก์นะคะท่านประธานคะในคดีที่ศาลยกฟ้องนะคะเนื่องจากการยกประโยชน์แห่งความสงสัยให้จำเลยเนี่ยนะคะแม้จะเป็นคุณกับจำเลยนะคะแต่การยกฟ้องเนี่ย ก็จะเกิดผลเสียต่อผู้เสียหาย อีกทั้งยัง ส่งผลกระทบต่อกระบวนการยุติธรรมนะคะเพราะเป็นการทำให้ผู้กระทำผิดลอยนวลและไม่ถูกลงโทษและผู้เสียหายไม่ได้รับความยุติธรรมนะคะในการคุ้มครองสิทธิมนุษยชนของบุคคลทุกคนค่ะจึงต้องพิจารณาเรื่องนี้อย่างรอบคอบและระมัดระวังนะคะดิฉันได้อ่านรายงานการพิจารณาของร่างพระราชบัญญัติฉบับนี้นะคะแล้วก็ตั้งแต่ในชั้นรับฟังความคิดเห็นจนกระทั่งมาถึงการพิจารณาของสภาผู้แทนราษฎรเนี่ยดิฉันไม่พบนะคะว่ามีการถกแถลงในเรื่องของการคุ้มครองผู้เสียหายหรือโจทก์นะคะดิฉันยกตัวอย่างอย่างคดีฆาตกรรมนะคะหรือคดีล่วงละเมิดทางเพศเนี่ยนะคะหลายคดีเนี่ยเมื่อศาลยกฟ้องนะคะพบ ว่าผู้เสียหายและพยานเนี่ยมักจะถูกคุกคามนะคะฉันจึงขอถามผู้เสนอร่างนะคะว่ากรณีแบบนี้เรามีแนวทางยังไงในการที่จะคุ้มครองผู้เสียหายพร้อมๆกับคุ้มครองสิทธิของผู้ต้องหาและที่สำคัญคือจะทำยังไงในการที่จะแก้ปัญหาการลอยนวลพ้นผิดด้วยท่านประธานคะฉันสนับสนุนอย่างยิ่งนะคะในการปรับปรุงพระราชบัญญัติฉบับนี้นะคะแล้วก็ยังเคารพหลักการปล่อยคนผิด10คนดีกว่าเอาคนบริสุทธิ์มาลงโทษเพียงคนเดียวแต่ในขณะเดียวกันดิฉันก็กังวลอย่างยิ่งนะคะต่อเรื่องของวัฒนธรรมการลอยนวลพ้นผิดซึ่งฉันคิดว่ามันเป็นรากฐานของระบบยุติธรรม นะคะน่าเสียดายนะคะที่ร่างฉบับนี้ไม่มีการปรับปรุงนิยามของคณะกรรมการนะคะแล้วก็โครงสร้างของคณะกรรมการซึ่งฉันเห็นว่าเป็นปัญหาสำคัญมากนะคะเพราะเป็นผู้ที่จะพิจารณาในเรื่องของการจ่ายค่าทดแทนนะคะแก่ผู้ที่ร้องขอในการสู้คดีนะคะ อย่างไรก็ดีนะในชั้นของการพิจารณาของสภาผู้แทนราษฎรเนี่ยนะคะในการที่จะจ่ายเนี่ยก็ตัดอำนาจของคณะกรรมการออกไปนะคะตรงนี้ก็จึงเป็นข้อท้าทายอย่างมากเลยนะคะว่า กฎหมายฉบับนี้นะคะ มี ผลดีในการที่จะคุ้มครองจำเลยที่ไม่ได้กระทำผิดแต่ถูกนำเข้าสู่กระบวนการยุติธรรมแต่ในขณะเดียวกันข้อท้าทายที่สำคัญมากก็คือทำยังไงจึงจะยุติวัฒนธรรมการลอยนวลพ้นผิดในประเทศไทยนะคะเพราะในขณะที่ถ้าหากผู้ถูกกล่าวหาหรือจำเลยได้รับการเยียวยาแต่ผู้เสียหายเองเนี่ยก็ยังมีความรู้สึกไม่ได้รับความเป็นธรรมยังคิดว่าตรงนี้เป็นเรื่องท้าทาย ที่สำคัญมากนะคะสำหรับกระบวนการยุติธรรมไทยค่ะขอบพระคุณค่ะ